สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาสลับภาษาแป้นพิมพ์กันนะครับ เรากดไปนะ อันนี้คือแป้นพิมพ์นะครับ การสลับภาษานะครับ เราสามารถที่จะมาสลับที่ลูกโลกได้นะ เห็นไหมฮะเขาเปลี่ยนภาษาอังกฤษแล้วนะ กดอีกครั้งหนึ่งเป็นภาษาไทยนะ และอีกที่หนึ่งนะ เราสามารถที่จะใช้ปุ่ม space bar ตรงนี้นะครับ นี่นะ เห็นไหมฮะเลื่อน เลื่อนปัดไปอย่างนี้นะครับ เขาจะเปลี่ยนภาษาให้เรานะฮะดังนั้นนะครับ ถ้าใครไม่มีแบบผมนะฮะสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ เราเข้าไปตั้งค่ากันเลยนะครับ เราเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ หรือการตั้งค่าอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ฟันเฟืองตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นนะครับ เราเข้าไปที่ การจัดการทั่วไปนะครับ หลังจากนั้นเราเข้ามาที่นี่นะครับ การตั้งค่าแป้นพิมพ์ Samsung นะฮะกดไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นภาษาและประเภทนะฮะเรากดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ วิธีการเปลี่ยนภาษาเรากดไปดูนะฮะมีอยู่ สาม แบบนะครับ ปุ่มภาษาและการปัด space bar นะ หรือใช้ปุ่มภาษาอย่างเดียว หรือใช้ space bar อย่างเดียว เราติ๊กไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ อันนี้ผมติ๊กไว้ทั้งปุ่มภาษาก็คือที่เป็นลูกโลกนะครับ และก็ปุ่ม space bar ด้วยนะก็คือได้ทั้งสองที่นะ ถ้าเราจะเปลี่ยนภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ หรือเป็นภาษาอื่นนะ ถ้าใครสนใจมือถือ Samsung นะคะ เดี๋ยวผมจะติดร้านไว้ตรงหน้าจอนี้นะครับ คลิปนี้เป็นการสลับภาษาตรงแป้นพิมพ์นะครับ ทั้งสองแบบนะ เห็นไหมฮะแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ